เห็ดใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะโตจนคุณได้กิน คุณอาจจะเดาไม่ถูกก็ได้ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเห็ดโตเร็ว แต่จริงๆแล้วเห็ดต้องผ่านกระบวนการอะไรตั้งมากมายกว่าจะออกมาเป็นดอกเห็ดให้คุณได้รับประทาน เดี๋ยววันนี้เรามาดูซิว่ากว่าจะออกมาเป็นดอกเห็ดหนึ่งดอกต้องผ่านกระบวนการและใช้ระยะเวลานานแค่ไหน วงจรของดอกเห็ดนะครับกว่าที่เราจะได้กินเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากเรานะครับจะต้องคัดเอาดอกที่เราอยากจะได้นะครับ ก็คือดอกที่สวยหรือขนาดที่เราต้องการนั่นเองนะครับเอามาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะได้ดอกเนี้ยอยากให้รุ่นต่อๆไปออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็จะต้องเอาดอกนี้นะครับ เก็บออกมานะครับ แล้วเอาดอกที่เราต้องการเนี่ยมาตัดนะครับ เอาเนื้อเยื่อมันบริเวณที่ตรงช่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ในวุ้น PDA อันนี้เราจะเรียกว่าวุ้น PDA นะครับ PDA ย่อมาจาก Potato นะครับ Dextrose Agar นะครับ ก็คือมีมันฝรั่งนะครับ แล้วก็มีวุ้น แล้วก็มีน้ำตาลเด็กโตสนั่นเองนะครับ เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเห็ดนะครับ พอเชื้อเห็ดนะครับเดินกระจายจนเต็มแบนแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเอาไปลงนะครับที่ข้าวฟ่างแบบนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเชื้อขยายนะครับ ก็คือเราจะใช้พวกธัญพืชต่างๆนะครับ มาขยายเพื่อให้ได้ปริมาณของเชื้อเห็ดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในแต่ละขั้นตอนก็มีช่วงเวลาของมันนะครับ อย่างแบนนี้นะครับจะใช้เวลาเชื้อเห็ดเดินเต็มคือ 12 วันนะครับ ถึงจะเริ่มเอาวุ้นตัวนี้มาต่อลงที่เมล็ดข้าวฟ่างขวดนี้ได้นะครับ พอลงที่เมล็ดข้าวฟ่างขวดนี้เสร็จแล้วก็จะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 14-15 วัน ถึงจะเดินกินข้าวฟ่างเต็มขวดนะครับ พอเดินกินข้าวฟ่างเต็มขวดนะครับ เราก็จะนำเอาข้าวฟ่างนี้นะครับเนี่ยครับลักษณะการเดินเต็มขวดก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเชื้อที่มีเชื้อเห็ดสีขาวเดินคุมปกคลุมเต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเชื้อนี้นะครับมาหยอดลงก้อนที่เราทำไว้นะครับ ก็คือก้อนเห็ดแบบนี้นะครับ เราจะเอาเชื้อตัวนี้นะครับที่มีเชื้อเห็ดอยู่หยอดลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนบ้านของเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดก็จะค่อยๆกินอาหารนะครับ แล้วก็อาศัยความชื้นและอาหารในก้อนเจริญเติบโตเดินกินขี้เลื่อยไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มใช้ระยะเวลาประมาณนะครับ30 วันนะครับ แต่ละเห็ดก็มีระยะเวลาการเดินแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเห็ดชนิดนี้ 30 วันแล้วก็รอนะครับการรัดตัวของเส้นใยอีกประมาณ 4-5 วันนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นดอกเห็ด 1 ดอกให้เพื่อนๆได้รับประทานนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 60 วันนะครับ ดอกเห็ด 1 ดอก เห็นไหมครับว่าเห็ดนะครับมันมีวงจรของมันนะครับ พอมันออกดอกไปแล้ว เราก็สามารถจะเก็บได้อีก 3-4 เดือนด้วยกันนะครับ จากนั้นก็จะหมดเชื้อหรือหมดอาหารนะครับ เราก็จะต้องเตรียมก้อนชุดใหม่เข้ามาเปิดดอกแทนนะครับ และนี่ก็คือวัฏจักรของการผลิตดอกเห็ดที่คุณได้รับประทานกันนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นมาอย่างไงใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ก็ใช้คลิปนี้เป็นคำตอบนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็มีประมาณเท่านี้ขอบคุณครับ